สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูและดาวอังคารเป็นดาวศูนยพาหะสำหรับดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและดาวอังคารมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวประเกษตรอีกทั้งดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ดาวเกตโคจรสถิตภพกัมมะส่งผลให้ตลอดเดือนนี้เจ้าชะตามักจะมีส่วนเข้าไปพัวพันกับด้านพิธีกรรมต่างๆทางด้านศาสนาหรือสิ่งลี้ลับที่เหนือธรรมชาติอีกทั้งยังมีญาณพิเศษรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งดีและร้ายที่เกิดขึ้นในด้านธุรกิจการงานอยู่เสมอๆซึ่งส่งผลดีในด้านการตัดสินใจลงทุนในธุรกิจด้านการงานแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษก็มีทิศทางและแนวโน้มที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความร่าเริงแจ่มใส เบิกบานและมีความสุขกับผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวที่โคจรตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนสิงหาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์โคจรสถิตภพปุตตะระยะวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนหรือหาเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จในผลงานด้านการหาเงินเป็นอย่างสูง การริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น จะประสบผลสำเร็จได้รับความนิยมชมชอบจากผู้คนทั่วไป สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการเงิน ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากทั้งรายได้ที่มาจากในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นควรควบคุมรายรับรายจ่ายด้านการเงินให้รอบคอบอีกทั้งพึงระวังหุ้นส่วนและลูกน้องบริวารและเพศตรงข้ามบางคนอาจคิดแย่งชิงหรือเบียดบังรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงิน อีกทั้งภาระหน้าที่ในการดำเนินธุรกิจด้านการเงินอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจจะส่งผลเสียหายด้านการเงินทำให้ด้านการเงินเกิดการล่าช้าส่งผลให้การติดขัดด้านการเงินอาจจะเกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปุตตะจตุโกณกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะ ที่โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และดาวศุกร์จตุโกณกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรเป็นคู่มิตรอีกทั้งดาวศุกร์ยังเล็งดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรที่ภพลาภะเป็นคู่ศัตรูและดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยังตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจและเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ด้านการเงินในช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก สำหรับธุรกิจด้านการเงินและการหาเงินอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างในระยะแรก แต่ก็จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลัง สำหรับช่วงนี้ธุรกิจการเงินและการหาเงิน ในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งเจ้าชะตายังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านธุรกิจการเงิน จากมิตรสหายหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับธุรกิจด้านการเงินหรือการลงทุนด้านการเงินช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริเป็นดาวอุดมเกณฑ์ตรีโกณกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวศุกร์ยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่มิตรอีกทั้งดาวศุกร์โยกกับดาวพุธเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสหัชชะเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินเล็งดาวราหูเจ้าเรือนลาภะ เป็นคู่เสี่ยงคู่โชคลาภไม่คาดฝันจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวเสาร์ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะลงทุนในธุรกิจการงานด้านใด เจ้าชะตาก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีส่งผลให้มีรายได้ด้านการงานเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งโชคลาภด้านการงานก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอย่างสบายสบายด้านการงานจะสะดวกเรียบร้อยอีกทั้งยังจะมีเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานที่ดีในวงงาน และยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้คบหากับผู้มีเกียรติผู้ใหญ่ระดับสูงและผู้ที่มีอำนาจสูงด้านการงานทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเป็นงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างรายได้ชื่อเสียงและเกียรติยศจนเป็นที่เลื่องลือ สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินการเป็นตัวแทนนายหน้า ช่วงนี้จะส่งผลดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน ช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนหรือริเริ่มสร้างผลงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงอีกทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ถ้าได้ริเริ่มลงทุนสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากเจ้าชะตามักจะมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการงานพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ให้พึงระวังบริวารลูกน้องหุ้นส่วนเพศตรงข้ามและผู้ใหญ่บางคน ที่ต่อหน้าแสร้งทำเป็นคนดีแต่ลับหลังคอยคิดแย่งชิงหรือกีดกันผลประโยชน์ด้านการงานทำให้สภาวะด้านการงาน อาจเกิดความเสียหาย และเสื่อมเสียเครดิตด้านการงานให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจตุโกณกับดาวอังคารดาวพฤหัสและดาวมฤตยูอีกทั้งยังเล็งดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ศัตรูและโยกลัคนา ซึ่งส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบหกสิงหาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตและบารมีด้านการงานเป็นอย่างมาก การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆมักจะโชคดีประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพสหัชชะและดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพอริเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้สภาวะด้านการงานจะดีขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจการงานด้านใด ก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวัง สำหรับรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานที่มีเข้ามาเป็นจำนวนมาก อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างมาไม่ทันตามกำหนดเวลาแต่ก็จะได้อย่างแน่นอนไม่ส่งผลเสียหายให้มากนัก สำหรับด้านการงานใหญ่ถ้ามีการแข่งขันการประมูลหรือการประกวดราคา ถ้าเจ้าชะตาได้ร่วมการประมูลจะชนะการประมูลสมดังความคาดหมายอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานจากมิตรสหายหรือคู่สัญญาด้านการงานเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนกันไว้และนำมาสานต่อจนเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศถ้าได้ริเริ่มลงทุนมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะ ตรีโกณกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะ เป็นคู่ทรหดอดทนคู่ล่าช้าและดาวเสาร์เล็งดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมบารมีและโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ ระยะวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพปุตตะส่งผลให้ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้แน่นอนซื่อสัตย์และจริงใจ เป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออ่อนวัยกว่าเป็นผู้ที่มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้รู้จักหรือหามาให้ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอๆเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้าได้กับคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป ถ้าได้พาไปพบกับมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะสร้างความชื่นชมให้แก่ผู้ที่พาไปพบได้เป็นอย่างดี สำหรับอุปสรรคและปัญหาในการที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักก็พอมีอยู่บ้างเพราะผู้ที่จะมาติดพันกับเจ้าชะตาส่วนใหญ่มักหวังผลประโยชน์ด้านเงินทองต่อเจ้าชะตาแทบทั้งสิ้น ดังนั้นควรพิจารณาให้ดีสำหรับคู่แท้จะเป็นผู้ที่มีฐานะด้านการเงินดีอีกทั้งยังนำโชคลาภและสิ่งดีๆมาให้อยู่เสมอๆโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักก็ยังคงสดใสหวานชื่นมั่นคงซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันตามปกติ ช่วงนี้อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตรักเช่นจะมีการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน มีการร่วมกันทำมาหากินและพัฒนารูปแบบไปในสิ่งใหม่ๆเช่นนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น มาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่อย่างเสมอๆส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจและเป็นอุดมเกณฑ์ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักอีกครั้ง ผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีความรักแท้แน่นอนซื่อสัตย์และจริงใจเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถดีอีกทั้งยังมีฐานะและตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือพบเจอกันในสถานที่พบปะสังสรรค์งานเลี้ยงหรืองานสังคม แต่งงานแล้วจะอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักร่วมกันไปจนตลอดรอดฝั่ง สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์จริงใจขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือน สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงในช่วงนี้ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เคยมีข้อพิพาทบาดหมาง กับคู่ครองคนรักมาก่อนช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงและมีแนวโน้มที่ดีที่เจ้าชะตาจะได้กลับมาคืนดีกับคู่ครองคนรักอีกครั้ง อีกทั้งจะมีความรักที่สดใสหวานชื่นและมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหู ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ระยะนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคใหญ่อยู่อย่างเสมอเสมอโดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภใหญ่ ที่มาจากการหารายได้พิเศษที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักทั้งด้านการงานและด้านการเงิน อีกทั้งจะมีโชคใหญ่ที่มาจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในธุรกิจด้านต่างๆและมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับด้านธุรกิจการเงินและการหมุนเงินก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นส่งผลให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอเสมออีกทั้งการเสี่ยงโชคด้านการเงิน มักมีโชคประสบผลสำเร็จอย่างไม่เคยคิดคาดฝันมาก่อนสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้อาจจะมีมิตรสหายบริวารลูกน้องหุ้นส่วนและศัตรูคู่แข่งในธุรกิจต่างๆบางคนนำความเดือดร้อนและความเสียหายมาให้ทั้งด้านการเงินและด้านการงานดังนั้นควรระมัดระวังด้านการลงทุนในธุรกิจต่างๆให้จงดี อย่าไว้ใจใครให้มากนักโดยเฉพาะคนใกล้ชิดอาจส่งผลเสียหายทั้งด้านชื่อเสียงและเครดิตด้านต่างๆรวมทั้งที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูโคจรสถิตภพวินาศโยกกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรเป็นคู่ธาตุลมคู่นักเลงและดาวราหูโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นดาวสูญญพาหะเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจอีกทั้งดาวราหูยังตรีโกณกับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูและตรีโกณกับดาวอาทิตย์เป็นคู่เสื่อมเกียรติคู่เสี่ยงโชคอีกทั้งดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนลาภะ โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะยกเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นคู่สมพล ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากด้านการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆก็มีโชคประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดฝัน วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนและวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจและเป็นอุดมเกณฑ์ช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการเงินมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างสูงอีกทั้งการเสี่ยงโชคด้านการเงินก็มักจะมีโชคได้รับรางวัลและชื่อเสียงเกียรติยศอย่างไม่คาดฝัน สำหรับโชคลาภด้านการงานโชคลาภด้านการหมุนเงินโชคลาภที่มาจากด้านการค้าขายและโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งโชคลาภเล็งดาวศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระ และเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่หลงระเริงอีกทั้งดาวราหูยังโยกกับดาวพฤหัสและตีโกนกับดาวพุธ อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะ โยกกับลัคนา จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือ ทิศประจำตัวทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งการงานคือทิศใต้ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทยสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจการงานเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมษครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ เลขสามเลขประจำตัวตน เลขหกเลขแห่งการเงินเลขเจ็ดเลขแห่งการงานเลขแปดเลขแห่งโชคลาภเลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขเจ็ดเลขแห่งการงานปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลขหกเลขแห่งการเงินปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขแปดเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ